แอฟ ทักษอรกับวิธีการเป็นคุณแม่ค่ะ ถือเป็นบทสัมภาษณ์ที่ได้รับเสียงปรบมือและแชร์อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับบทสัมภาษณ์ของแอฟ ทักษอรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองของน้องปีใหม่ เมื่อแม่แอฟนั้นถูกขอให้ใช้แชร์วิธีการเลี้ยงลูกที่ถูกต้องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยค่ะ ซึ่งทางด้านแม่แอฟก็ตอบเอาไว้ว่า บางทีการจำกัดความของคำว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่สำหรับแอฟแอฟรู้สึกว่าใครก็ตามที่ต้องดูแลลูกคนเดียว โดยที่ปกติเราต้องมีคู่ชีวิตเป็นคู่คิด ช่วยเราในการเลี้ยงลูกไม่ว่าจะเป็นการช่วยคิด ช่วยเลี้ยงหรือแม้แต่ทางด้านการเงิน การเลี้ยงลูกมันประกอบไปด้วยหลายอย่าง ไม่ใช่แค่เวลา เงินทอง คือมันรวมถึงการวางแผนให้กับลูกด้วย มันหลายด้านประกอบกัน ทั้งกาย ทั้งจิตใจ ทั้งการเงิน กว่าจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแอปถือว่าถ้าใคร โดยเฉพาะคือแอปเองด้วย องค์ประกอบต่างๆ เราไม่ได้มีเพื่อนคู่คิดมาช่วยในด้านใดด้านหนึ่ง ถ้าเราจะต้องตัดสินใจเอง เราต้องจ่ายเงินเอง หรือให้เวลาลูกเพียงคนเดียว อันนั้นก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในความคิดของแอป ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แอปเข้าใจว่ามันยากทุกด้าน มันไม่มีอะไรสบายหรอก แม้กระทั่งการที่จะสละเวลาให้กับลูก ลูกขึ้นอยู่กับเราเพียงคนเดียว อยู่ในความรับผิดชอบของเราคนเดียว มันคือความสุขแต่อยู่ภายใต้ความกดดัน ถ้าวันหนึ่งคนชื่นชมลูกเรา ลูกเราเป็นที่รักของทุกๆคนก็ถือว่าเป็นผลงานของเราที่เราเหนื่อยมา และความทุ่มเทให้เขามาเพียงคนเดียว เราต้องภูมิใจนะคะที่เป็นผลงานของเรา เอาตรงๆ ไม่มีวิธีคิดอะไรเลย มองแต่ลูก อะไรที่เป็นประโยชน์กับลูกเรา อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์กับลูกเรา เสียเวลา เสียสุขภาพจิตไม่ทำ ณ ตอนนี้ชีวิตแม่คนนี้ลูกอาจไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตแม่ แต่คือส่วนที่สำคัญที่สุดมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ผู้ใหญ่มีปัญหาการแอปว่าขึ้นกับลักษณะของเด็กแต่ละคนนะ ขึ้นอยู่กับวัย ความพร้อมของเขา บางทีเด็กโตก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วย เด็กเล็กบางคนก็อาจจะพร้อมกว่าเด็กโตก็ได้ มันตอบยากขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัว พื้นฐานของลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่พิจารณากันว่า เมื่อไรที่ลูกพร้อมที่เราจะอธิบาย หรือว่าเราจะอธิบายในขอบเขตแค่ไหนที่เหมาะสม เบื้องต้นของแอปคือพูดความจริงกับลูกเสมอ แต่อาจจะละไว้บางเรื่องที่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ และเด็กไม่จำเป็นต้องรู้ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่า แต่เราไม่ได้โกหก เราเล่าเฉพาะเรื่องจริง และเป็นเรื่องที่เด็กจำเป็นต้องรู้เท่านั้น อย่าลืมให้ความสุขกับตัวเองด้วย เพราะว่าภาพของแม่มันก็สะท้อนให้ลูกเห็นเสมอ ไม่ว่าเราจะส่งพลังให้ลูกขนาดไหน แต่ถ้าลูกหันมาแล้วเห็นเราเหนื่อย เห็นเราเครียด เห็นเราทุกข์สุดท้ายลูกก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งบทสัมภาษณ์ดังกล่าวของแม่แอฟได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตบางรายนั้นแหละค่ะ ที่แนะนำให้ซาร่าซึ่งกำลังตกเป็นประเด็นดราม่าอยู่ขณะนี้ เอาความคิดดีๆจากสัมภาษณ์นี้ของแม่แอฟไปปรับใช้ด้วยค่ะ